ทำทางให้หกล้ออยู่ครับพี่น้องก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับก็สวัสดีไปยังทีมงาน ซับสำรวยโซนบ้านผือครับ ใครมีงานติดต่อได้ครับโซนบ้านผือพี่น้องซับสำรวย ไอ้หลงน้อย แล้วก็หน้ายาว ทำทางกันทำทางกันพี่น้อง อ้าว ถอยมาเลยถอยมาเลยทีนี้200พี่น้อง ZX แต่ก่อนก็อยู่รถลุงบอลครับอยู่บ้านโพตากนั่นแหละคันนี้ ขายไปครับ เปลี่ยนปั๊มแล้วครับพี่น้องน่าจะปั๊ม K3B ครับ ตักก็อยู่แถว ใกล้ๆบ่อหินเราเนี่ยพี่น้อง โซนนี้ สบายสบายพี่น้อง หน้ายาวหน้ายาวพี่น้อง เพิ่งมาเปิดเมื่อเช้านี้ครับบ่อพี่น้อง ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไม่ช้าไม่เร็วครับไปเรื่อยๆ นิ่มๆนวลๆครับ เรื่อยๆ อันนี้เป็นสระหมอดินครับ ดูซานนะครับนี่ขุดพี่น้องเราได้มาถ่ายอยู่ครับตอนขุด เอาเต็มแล้ว โอ้นมนามนมนามหมดแล้วตอนนี้ โอ้ ทำทางอีกแล้วพี่น้อง บ่อก็หายากครับ เปิดเอาดินแห้งครับมาทำทางพี่น้อง